I like to move it, move it. You like to.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ กับครูขวัญ ครูธรรมนูญเสาแก้วครับ จากโรงเรียนวัดบ้านแขม โอเคครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราคุยกันถึงเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะครับ ของ กระบวนการคิดของเราเนาะว่าเราจะทำการ รู้จักได้ไงว่านี่นี่คือปัญหาแล้วก็ปัญหาเนี่ยจะมีขั้นตอนในการแก้ไขได้อย่างไรบ้างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ อ่า ดูกันนะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ คราวที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการแก้ปัญหาไปนะครับว่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับต้องพิจารณาปัญหาก่อนนะครับ พิจารณาปัญหาว่าปัญหานั้นน่ะมันคืออะไรแล้วมันมีองค์ประกอบอย่างไรเนาะ คราวนี้เมื่อรู้ว่าปัญหาเนี่ยมีองค์ประกอบอย่างไรแล้วเนี่ยจึงค่อยทำการวางแผนแก้ปัญหานะครับ <coughs> คราวที่แล้วเนี่ย ครูให้งานนักเรียนนะครับ เป็น เป็นการเขียนลำดับเนาะเขียนลำดับของการแต่งกายนะครับว่าชุดนักเรียนของเราเนี่ยเราจะแต่งตัวมาโรงเรียนเนี่ยเราต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างนะครับเมื่อเรามีขั้นตอนที่แน่นอนแล้วก็ขั้นขั้นตอนที่แน่นอนแล้วก็ถูกต้องแล้วนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้นเพราะเรารู้ขั้นตอนอยู่แล้วว่า ว่าขั้นต่อไปเราต้องทำอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นใบงานที่แล้วก็จะเป็นการวาดรูปเนาะวาดรูปนักเรียนใส่ชุดนักเรียนนะครับแล้วก็ มีเขียนขั้นตอนนะครับ คราวนี้ นะครับ เราจึงต้อง มา มาเริ่มครับมามาเริ่มในการ คิดแก้ปัญหาที่มากขึ้นละนะครับวันนี้เราจะมาลองดูครับ อันนี้เป็นของคราวที่แล้วนะครับดูนะครับ ของคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเนี่ยของนักเรียน เริ่มต้นนะครับทบทวนก่อนนะแต่งกายมาเรียนทำอย่างไรนะครับเริ่มต้นหนึ่ง อ่าเริ่มต้น ใส่เสื้อและกางเกงนักเรียนนะครับ สอง ใส่เข็มขัด มีใครใส่เข็มขัดก่อนกางเกงได้บ้าง ไม่มีใช่ไหมมันมันมันไม่ได้เนาะไม่งั้นมันจะเหมือนซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์แมนที่ชอบใส่กางเกงในอยู่ข้างนอกนะครับ <laughs> แล้วก็สามใส่ถุงเท้า แล้วสี่ใส่รองเท้านะครับ มีใครใส่รองเท้าก่อนถุงเท้าได้บ้าง เนาะมันก็คงไม่ใช่มั้ง เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ขั้นตอนที่ถูกต้องมันจึงนำมาซึ่งกระบวนการที่รวดเร็วแล้วก็แล้วก็ถูกต้องนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นการจัดจัดเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ ให้ถูกต้องเนาะ ให้มันถูกต้องตามระเบียบนะครับ เออเสื้อเข้าในกางเกงครบหรือยังนะครับ ถุงเท้ายาวเท่ากันไหมเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็คือเป็นจบนะครับ กระบวนการจะต้องมีเริ่มต้นแล้วก็จบนะครับ ทุกๆอย่างเลยนะ ทุกๆอย่างเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อครับ นี่เป็นตัวอย่างที่สองครับ เอาไว้ให้เราเรียนรู้กันเนาะ ตัวอย่างก็คือปัญหาเรื่องฝนนะครับ อ้าว นักเรียนมีกิจกรรมอยู่สองอย่างที่ต้องทำ วันนี้ต้องทำสองอย่างเนี้ยแน่นอนเลย แต่เราต้องจัดลำดับความสำคัญก่อน ยิ่งช่วงนี้ฝนกลับมาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานฝนตกหนักมากเนาะนะครับ นักเรียนมีสองอย่างครับที่ต้องทำก็คือหนึ่งเรื่องนักเรียนอ่านหนังสือกับซักผ้าแล้วก็ตากผ้า แต่คราวนี้จะทำอะไรก่อนดีล่ะนะครับ คิดก่อนจะทำอะไรจะทำอะไรดีก่อนดี ปัจจัยเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวเราอย่างเดียว มันอยู่ที่สภาพอากาศครับ เพราะว่าอ่านหนังสือเนี่ยอาจจะอ่านได้ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าฝนตกหรือฝนไม่ตก แต่ตากผ้าเนี่ยมันฝนตกมันตากไม่ได้นะครับ ฝนตกมันตากไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอาเอาอ่าเอากิจกรรมที่มันมีปัจจัยอื่นเข้ามาแทรกเนี่ยมาพิจารณาก่อนนะครับ เช่นเรื่องเกี่ยวกับฝนตกเนาะ แล้วเราจะซักผ้าหรือตากผ้าเนี่ยทำยังไงนะครับ เราก็ต้องมาดูครับว่าเริ่มต้นเนี่ยฝนตกหรือเปล่าครับ ฝนตกหรือไม่ ถ้าฝนตกมาดูนะครับ นี่คือนี่คือการคิดแบบเงื่อนไขนะครับ การคิดแบบเงื่อนไข เริ่มต้นนะครับ ถ้าฝนตกแน่ถ้าฝนตกนะครับ ก็คือถ้าฝนตกจริงนะครับ เราก็อ่านหนังสือก่อนครับ แล้วค่อยไปซักผ้าแล้วก็ตากทีหลังหลังจากฝนหยุดตกแล้วนะครับแน่ถ้าฝนตกนะ ก็อ่านหนังสือก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าฝนไม่ตกข้อสามนะถ้าฝนไม่ตก ก็ให้ทำการซักผ้าแล้วก็ตากนะครับ มามาดูไดอะแกรมนะครับนี่ดูนะ เริ่มต้นเราวิ่งตามลูกศรนะครับ เริ่มต้น ฝนตกหรือเปล่า ใช่ ฝนตกครับ จริง เงื่อนไขเป็นจริงครับ ฝนตกจริง อ่านหนังสือครับ อ่านหนังสือ แล้วก็ค่อยมาที่ซักผ้าแล้วก็ตาก แต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขใหม่ครับ เริ่มต้นปุ๊บ ฝนตกหรือเปล่า อ้าว ไม่ตก ก็คือเงื่อนไขไม่ถูกต้อง ไม่จริงครับ ฝนไม่ได้ตก แน่ ก็ทำการซักผ้าแล้วก็ตากก่อน แล้วค่อยไปอ่านหนังสือทีหลังนะครับ สุดท้ายก็คือกระบวนการก็จะอยู่ที่จบนะครับ อยู่ที่จบเนาะ อันนี้คือกระบวนการนะครับ นี่คือกระบวนการ เวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราคิดเป็นลักษณะของกระบวนการ เราจะเห็นความชัดเจนได้ได้ดีขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นเนาะ มาดูกันต่อนะครับ คราวนี้ครับ มาในส่วนของการแก้ปัญหาครับ เมื่อกี้เนี่ยเราศึกษาปัญหาละ เรารู้ปัญหาละ คราวนี้เราจะมาแก้ปัญหากัน การแก้ปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ อ่า หลักๆเลยเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่สามประเภทครับ สาม สามอย่าง หนึ่งก็คือการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกครับ ลองผิดลองถูกคือทำอย่างไร เช่น การ อ่า การลากเส้นของ อ่า เขาวงกตครับ เราไม่มีทางรู้ว่าเขาวงกตเนี่ยมันจะไปทางไหน ถ้ามันเป็นเขาวงกตจริงๆอะนะ แต่อันเนี้ยมันเป็นเขาวงกตที่เราเห็นจุดหมายครับ ทำให้เราเนี่ยอาจจะคิดวิธีการได้หลากหลายครับ ว่าอาจจะเริ่มต้นจาก จากจุดหมายค่อยไปหาทางออก หรือว่าเริ่มต้นจากทางออกแล้วค่อยมาหาจุดหมาย แต่ว่าเวลาที่เราไป ไปเจอเขาวงกตจริงๆอะ เราจะไม่เห็นครับว่าทางต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการแบบนี้เราเรียกว่าลองผิดลองถูกครับ ก็คือลองไปก่อน ถ้ามันผิดก็ไปอีกด้านหนึ่ง ถ้าไปทางซ้ายแล้วมันไม่ถูกก็ค่อยไปทาง ก็ย้อนกลับมาแล้วก็ไปทางขวา อันนี้ก็คือวิธีการนะครับที่เขาเรียกว่าลองผิดลองถูกนะครับ ต่อไปครับ อันที่สองครับ ก็คือการใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ ตัวนี้ใช้ความสัมพันธ์เช่นยังไงครับ มาดูตัวอย่างนะ มาดูตัวอย่างครับ เช่นนะครับ อันนี้เป็นเลขสอง อันต่อไปเป็นเลขสี่นะครับ แล้วก็อันต่อไปไม่รู้ว่าคืออะไรครับ ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่อันต่อไปเนี่ยคือแปด และอันต่อไปคือสิบ วิธีการก็คือหาความสัมพันธ์ของแต่ละอันของมันครับ เช่นจากสองเนี่ยกับจากการ์ดใบที่หนึ่งถึงการ์ดใบที่สองเนี่ยมันต่างกันอย่างไรครับ สังเกตนะครับ การ์ดใบที่สอง การ์ดใบที่หนึ่งกับใบที่สองนะครับ มันต่างกันอยู่สองเลขครับ อยู่สองเลขนะ แปลว่า สองบวกสองเท่ากับสี่ เออ อ่า คราวนี้ไอ้ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็มาดูความสัมพันธ์ต่อไปครับ แปดกับสิบ แปด แล้วก็มาสิบ มีการต่างกันอยู่ที่ สองเหมือนกัน ต่างกันที่สองเหมือนกัน แสดงว่าจริงๆแล้วกระบวนการนี้นะครับ ความสัมพันธ์ของมันก็คือมันเพิ่มขึ้นทีละสอง ทีละสอง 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 งั้นเราลองมาดูนะครับว่าตัวนี้จะเป็นอะไร สองบวกสองเท่ากับ สี่ สี่บวกสอง เท่ากับ เท่ากับ หก เก่งไหมครับ เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบว่าสิ่งที่มันหายไปเนี่ย มันก็คือเลขหกครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นวิธีการใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ ที่มีเหตุผลซึ่งกันและกันครับ เอามาใช้เพื่อหาเหตุผลว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ เป็นการพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับ ต่อกันครับ อันที่สามครับ ก็คือการขจัดครับ การขจัดเนี่ยครับ เป็นการแก้ปัญหาด้วยค่ะ การหาความสัมพันธ์ของข้อมูลให้มากที่สุดครับ แล้ว จะ ขจัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับคำตอบออกไปครับ นะครับ เช่น เช่น เราจะหาของที่ จะหาของที่หาย อ่า สมมติเราบอกว่า เอ้ย วันนี้หมาที่บ้านน่ะมันหายไป เราก็ต้องมาดูซิว่า เอ๊ะ มันจะหายไปไหนบ้างนะ ช่วงนี้มันติดเพื่อน มันชอบออกไปเล่นข้างบ้าน เราก็ต้องไปแอบดูครับว่าหมาข้างบ้านอยู่ไหม ถ้าเกิดหมาข้างบ้านก็อยู่ แสดงว่าตัดไปเลยครับประเด็นนี้ เหมือนกับเวลาตำรวจเขาสอบสวนอะไรอะครับ เขาจะตั้งประเด็นปัญหาไว้มากมายเลย แล้วเขาก็จะใช้วิธีการขจัดครับ ก็คือตัวไหนที่ไม่เกี่ยวข้องแล้ว พยานคนนี้ เอ๊ะ ดูแล้วไม่เกี่ยวข้อง ไม่มี ไม่มีข้อมูลอะไรเลยก็ตัดออกไป กันเขาออกไปนะครับ ให้เหลือแต่ผู้เกี่ยวข้องเท่านั้น อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเทคนิคของการขจัดนะครับ ขจัดสิ่งที่ ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน แล้วค่อยมาพิจารณาทีหลังนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สาม วิธีการนะครับในการแก้ปัญหานะครับ มาดูกันต่อนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมแล้วนะครับ แต่ข้อแรกเนี่ยครูจะให้ตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวอย่างก่อน อ่า ตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่านะครับ นะมาดูนะ ตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่า นักเรียนสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าให้ได้มากที่สุด โดยย้ายก้านไม้ขีดได้เพียงสามก้านเท่านั้น อ่า สามก้านเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เรามี เรามีรูปไม้ขีดอยู่นะครับ อยู่ทั้งหมดเก้าก้าน เก้าก้านนี้เรียงออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมด หนึ่งรูป สองรูป แล้วก็สามรูป คราวนี้ เอ๊ะ จะทำยังไงล่ะ จะทำยังไงให้มันได้มากกว่านี้ อ่า มีใครมี มีใครมี มีแนวคิดบ้าง มีไหมเอ่ย ได้ไหม ได้ไหม มีไหมครับ อ่า บางคนอาจจะบอก ครูครับ ก็ย้ายสามก้านนี้ขึ้นไปข้างบนสิ จากสามเหลี่ยมสามอันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมสี่อัน อ่ะ ก็ได้นะ ก็ได้นะ แต่ดูวิธีการครับ วิธีการที่เราคิดเนี่ยครับ อันนั้นคือวิธีการที่หนึ่งนะครับ ที่เราคิดได้ แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะ มันจะมีวิธีการเดียวครับ มันมีหลากหลายวิธีการเลย เราอาจจะลองคิดที่แหวกแนวขึ้นนะครับ วันนี้มีตัวอย่างครับ เช่น มาดูกัน ปั๊บ แบบนี้ล่ะ อ่า แหวกแนวไหม มาดูกันสิครับ ถ้าเกิดเราย้ายสามก้านข้างล่างเนี่ย ไปวางในตำแหน่งแบบนี้ เราจะได้กี่ กี่สามเหลี่ยมครับ มาดูกัน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ดครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการนะที่เราจะสามารถคิดได้นะครับว่าการที่เราจะคิดให้มันนอกกรอบแต่มันอยู่ในเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขเขาบอกว่าย้ายสามก้าน แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าย้ายทับกันได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะย้ายทับก็ยังได้อยู่ เพราะมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข มันไม่อยู่ในไม่ไม่ไม่ได้ผิดกติกานะครับ ไม่ได้ผิดกติกา เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแบบนี้สามารถทำได้ แล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมากด้วยนะครับเนี่ยนี่คือวิธีการแก้ปัญหาครับนะครับ วิธีการแก้ปัญหาอ่ะคราวนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเนื้อหาไม่เยอะ ครูก็เลยมีกิจกรรมครับเป็นใบงานให้กับนักเรียนอ่ามาดูกันนะครับ อ่านะ วันนี้มีกิจกรรมใบงานให้กับนักเรียนครับ กิจกรรมนี้นะครับ อ่ามามาดูกันนะครับ กิจกรรมนี้นักเรียนลองดูนะครับ ที่ตรงใบงานเนี่ยนะครับ ใบงานที่ครูให้ตรงนี้นะ นะครับ ใบงานตรงนี้ เขาบอกว่า นะครับอ่า ให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยทำการ สังเกตนะครับหนึ่งนะครับ กิจกรรมป สอง ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ความคิดฉับไว ข้อที่หนึ่งนะครับ นักเรียนลองวาดภาพในตำแหน่งที่หายไป นักเรียนลองดูนะครับว่าความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันสัมพันธ์อย่างไรนะครับ ดูรูปดีๆนะครับ อ่า ตัวนี้ อันที่หนึ่ง กับอันที่สอง มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับ มันหมุนหรือเปล่า ภาพที่หนึ่งหมุน หมุนอย่างไรให้ไปหาภาพที่สอง แล้วภาพที่สองหมุนแบบเดียวกันไหมเพื่อไปหาภาพที่สาม เพราะฉะนั้นภาพที่สี่จะเป็นยังไงครับ ให้นักเรียนทำการลองวาดนะครับ วาดในมือถือเลยนะ เดี๋ยวครูจะทำ เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิธีการตัวอย่างวิธีการทำให้นะครับ ก็วาดเข้าไปแล้วก็ แล้วก็ อันที่หนึ่งนะครับเนาะทำการวาดเข้าไปตรง วาดเข้าไปตรงนี้นะครับ วาดเข้าไปตรงนี้เลยนะแล้วก็ข้อที่สองครับ ในแต่ละวันนักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะมีขยะอยู่เนาะ อันนี้นึกถึงตอนที่เรามาโรงเรียนเนาะ เราจะมีขยะอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเอามาจากที่บ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้านักเรียนพบว่าในห้องของนักเรียนเนี่ยมีกลิ่นขยะ นักเรียนคิดว่าขยะชนิดไหนบ้างครับ ที่มันเป็นสาเหตุของกลิ่น และควรนำไปทิ้งในถังขยะข้างนอกห้อง อ่า ข้อไหนครับ มีมีขยะอยู่เยอะเลยครับ ในถังขยะที่เรามี ตั้งแต่เศษดินสอ เศษกระดาษ เศษยางลบ แล้วก็เศษอาหาร ตัวไหนล่ะครับ ที่เป็นตัวกำเนิดกลิ่นที่มันเมวเลย ไม่ไม่น่ารื่นรมเลย ตัวไหนครับ ให้นักเรียนทำการวงนะลูกนะ เนี่ยทำการวงไปเลยนะครับ วงข้อที่มันคิดว่าทำให้เรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นนะครับ จากนั้นนักเรียนก็ทำการ พิมพ์ชื่อหรือเขียนชื่อนะครับ ใส่ให้ครูหน่อยนะ นะครับ โอเค วันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วคราวหน้า ถ้าเกิดว่าเราได้เปิดเทอมอ่ะไม่ใช่ได้เปิดเทอมเดียวเราได้เปิดออนไซต์กันเนาะเราก็จะอาจจะมีโอกาสได้เจอกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เจอกัน เราก็จะมีคลิปแบบนี้มาให้กับนักเรียนในทุกๆสัปดาห์นะครับ งั้นสำหรับวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ